เรื่องรักๆใคร่ๆที่ใครๆก็รักได้มาเติมรสเต็มรักกับรายการเพิ่มรสเพิ่มรักสวัสดีครับพี่ชายแฮกนะครับก็พบกันอีกเช่นเคยคุณผู้ชมเจอหน้ากันทีไรเนี่ยก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมทุกๆครั้งนะครับและวันนี้นะครับนอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับความรักใครที่มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาพี่ชายแฮกได้ตลอดเวลาเลยนะแต่เรื่องสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆใครที่กำลังมีปัญหานะครับวันนี้เรามี Super Max นะครับ เอส พี เอ็ม Super Max นะครับมานำเสนอกันนะครับและวันนี้บอกได้เลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ห้าสิบ สายแรกเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก เก้า สี่ ห้า หก นะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในเบรกที่สองนะครับตอนนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับความรักกันอีกดีกว่านะครับถ้าไม่เบื่อกันไปซะก่อนนะครับบอกได้เลยว่าชีวิตคู่ของคุณจะมีความสุขแน่นอนนะครับวันนี้เรามีคู่มือนะครับในการใช้ชีวิตพอขึ้นชื่อคำว่าคู่มือในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างไรให้เหมือนสมัยแรกรักนะอ่ะหลายๆคนก็คงจะคิดสินะครับว่าพออยู่นานๆไปเนี่ยมันก็จะเกิดความเคยชินพอเกิดความเคยชินมันก็เกิดความน่าเบื่อหน่ายแล้วเราจะทำยังไงอ่ะที่จะให้มีความรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันเหมือนคู่รักหวานแหววเริ่มต้นกันใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามีวิธีง่ายๆเลยคุณผู้ชมดังนี้เลยอ่ะยอมรับและเข้าใจความแตกต่างใช่คนเราจะรักกันเนี่ยเราต้องยอมรับและเข้าใจความแตกต่างของกันและกันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเป็นอย่างที่เราต้องการได้ ดังนั้นทุกคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองแม้กระทั่งตัวเราก็ตามถูกไหมหากไม่หนักหนาจนเกินไปนะครับก็ยอมรับและเข้าใจตัวตนของอีกฝ่ายให้ได้รักก็จะได้ยืนยาวแล้วก็ราบรื่นเห็นไหมไม่ยากเลยอ่ะต่อไปดีกว่านะครับให้เกียรติอีกฝ่ายกับทุกเรื่องโอ้โหข้อนี้สำคัญมากเวลาคบกับใครแล้วไม่ต้องเป็นคนรักหรอกกับเพื่อนก็เหมือนกันถ้าเพื่อนไม่ให้เกียรติเราเนี่ยถือว่าไปด้วยกันไม่ได้นะอ่ะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่หากมีปัญหากันขึ้นมานะครับก็ควรให้เกียรติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าเพื่อนฝูงหรือในที่สาธารณะจนทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเราได้รับเกียรติแต่ถ้าอีกคนไม่ให้เกียรติไม่ไว้หน้าเลยเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกอายจนทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นการทำลายศักดิ์ศรีนะครับหากปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ลุกลามไปเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะครับข้อต่อไปนะครับช่วยเหลือแบ่งเบาภาระกันและกันอ่ะข้อนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันมีความรู้สึกว่า มันมีความเอื้ออาทรนะครับ และก็มีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ อย่าคิดว่าใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบไปมากกว่ากันนะ เพราะเมื่อมาอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาแล้วนะครับ ก็ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะอ่ะต่อไปข้อนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรารักแรกตลอดเวลา หรือเหมือนกันแรกรักแรกคบเลยนะครับ นั่นก็คือหาเวลาออกไปมีความสุขด้วยกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อนี้ถือว่าสำคัญมากๆ คนเราเวลารักกันเนี่ย มันก็ควรไป enjoy ไปดูหนังไปฟังเพลงให้เหมือนกับตอนที่เราเริ่มคบกันใหม่ๆนะอ่ะต่อไปนะครับ รู้จักการขอโทษและให้อภัย ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่พอคบกันไปนานๆ แล้วมีความรู้สึกว่า เอ้ยเข้าใจด้วยตัวเองไม่เป็นไรหรอก ถึงไม่เกิดคำว่าขอโทษก็สามารถที่จะเข้าใจกันได้อยู่แล้วนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเนาะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนที่รักกันนะครับ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เมื่อได้มาใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว ก็จะต้องร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าคนเราเวลารักกันแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าอย่าเอาความรู้สึกว่าพออยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าความเคยชิน เพราะใช้คำว่าความเคยชินและคุ้นเคย จนลดข้อที่มาใส่ใจในหัวข้อต่างๆเนี่ยถดถอยหายไปเนี่ยมันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยจืดจางมันก็จะไม่เหมือนเดิม และทีเนี้ยเราก็จะเริ่มมานั่งบ่นกันว่าอ่ะทำไมไม่เหมือนกับตอนที่คบกันวันแรกๆเลยทำไมเขาเปลี่ยนไปดังนั้นเมื่อเรารู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วนะคุณผู้ชมก็ลองไป ปฏิบัติกันดูอ่าไปปฏิบัติไม่ใช่ปฏิบัตินะข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งหมดที่เราบอกไปนะแต่อีกข้อหนึ่งสำคัญมากๆสำหรับคุณผู้ชายนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะวันนี้เรามีสิ่งดีๆที่น่าสนใจอยากให้คุณผู้ชมไปลองติดตามชมกันดูครับ